ตามเรื่องของบรรยากาศวันเด็กอย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับ หลาย ๆ พื้นที่ได้มีการจัดกิจกรรมวันเด็กอีกหนึ่งพื้นที่ที่น่าสนใจก็คือสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 เชียงใหม่ มีการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ภายใต้แนวคิดวิถีเด็กไทยใต้ร่มพระบารมีพระพันปีหลวงครับเป็นการสร้างรอยยิ้มแห่งความสุขให้กับน้องๆ และผู้มาร่วมงานหลายพันคน ติดตามรายงานจากน้องขิมครับพิมรดาม่วงปัดครับ
วันเด็กแห่งชาติ ปี 2569 ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 เชียงใหม่ ปีนี้คึกคักมากค่ะ มีผู้ใหญ่ใจดีนำของขวัญของรางวัลมากมายมาแจกให้กับเด็กๆ พร้อมกับกิจกรรมสร้างสรรค์ สร้างความสุขสนุกสนานให้กับเด็กๆด้วยค่ะ ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 เชียงใหม่ ตำบลช้างคลาน อำเภอเมืองเชียงใหม่ จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2569 ภายใต้แนวคิด วิถีเด็กไทยใต้ร่มพระบารมี พระพันปีหลวง โดยมีนางเหมือนใจวงใหญ่ ผู้อำนวยการสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 เป็นประธานเปิดงาน และแจกรางวัลใหญ่ร่วมกับกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำเชียงใหม่ สถานกงสุลอินเดีย จังหวัดเชียงใหม่ ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือ พร้อมด้วยหน่วยงานพันธมิตร ที่สนับสนุนการจัดงาน 15 หน่วยงาน นำเกมสนุกๆ ของขวัญของรางวัลมากมาย ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก กิจกรรมภายในงานมีการแสดงบนเวทีใหญ่ของ NBT เชียงใหม่ กิจกรรมห้องส่ง โทรทัศน์จำลอง หนูน้อยอ่านข่าว ที่เปิดโอกาสให้เด็กๆ เป็นผู้ประกาศข่าว มีการไลฟ์การอ่านข่าว และสามารถชมย้อนหลังได้ทาง Facebook หนูน้อยอ่านข่าว สปท. 3 นอกจากนี้เด็กๆยังได้ความรู้และสนุกสนานกับการเล่นเกมในบูธของหน่วยงานต่างๆ อาทิ เกมให้ความรู้ด้านความปลอดภัยทางถนน จากสำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ การให้ความรู้เรื่องสุขภาพ ทักษะชีวิต ผ่านกิจกรรมและเกม จากศูนย์อนามัยที่ 1 เชียงใหม่ กิจกรรมวาดภาพเหมือนจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ และการให้บริการตัดผมฟรี จากกลุ่มช่างเสริมสวยเชียงใหม่ และมีบริการขนม อาหารและเครื่องดื่มฟรีทั้งงานด้วยค่ะ น้องขิมเด็กหญิงพิมรดาม่วงปัด หนูน้อยอ่านข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน
นี่ก็เป็นหนึ่ง